ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 1281 ชายชราสองคนแข่งขันชิงความชื่นชอบแบบเด็กๆ จายหวินเชิงและนายหญิงผู้เฒ่าอธิบายว่า ถ้าจะกำจัดพวกงูหนูแมลงมดเราต้องกวาดล้างและเริ่มต้นใหม่ สมาคมจงอี้สร้างขึ้นโดยบรรพบุรุษตระกูลจ๋ายหลังจากที่วิวัฒนาการมาหลายร้อยปีสมาคมก็ค่อยๆสูญเสียความดั้งเดิมไป หากปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปก็จะมีแต่พวกหนอนมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อตระกูลจ๋ายเลย ดังนั้นในช่วงปีก่อนๆจ๋ายหวินเชิงจึงก่อตั้งพันธมิตรทางธุรกิจใหม่กับหันเหมิงอวีและซิงเหวยเพื่อแยกความแตกต่างจากสมาคมจงอี้ดั้งเดิม ระหว่าง2 ปีที่จ๋ายหวินเชิงป่วยอารองของตระกูลจ๋าก็ได้แยกธุรกิจของตระกูลออกไปอีก ดังนั้นเมื่อฉินชวนเริ่มกัดเซาะและจัดการกับสมาคมจงอี้รวมทั้งธุรกิจดั้งเดิมของตระกูลจ๋าย จ๋ายหวินเชิงก็เลือกที่จะผลักเรือไปตามกระแสน้ำเพื่อโค่นล้มธุรกิจดั้งเดิมของตระกูลจ๋ายอย่างสมบูรณ์ ดูเหมือนว่าย่าเจียนจะเข้าใจว่าจ๋ายหวินเชิงหมายถึงอะไร ถ้าอย่างนั้นเธอย่าเจียนมองไปที่คู่รักหนุ่มสาว เราสบายดีย่าไม่ต้องกังวลสุขภาพของย่าเองก็สำคัญ เจียนอีหลิงใส่ใจกับสุขภาพของย่าเจียนมากกว่า ย่าเจียนเคยเป็นโรคหลอดเลือดสมองมาก่อนซึ่งไม่ควรวิตกกังวลมากนัก เอาละเอาละย่าไม่ได้กังวลย่าเจียนโล่งใจในที่สุด ท่านผู้เฒ่าใจเห็นดังนั้นก็บอกเรื่องกล้วยไหมกับเจียนอีหลิงเด็กดีกล้วยไม้ปู่ของเธอมีกลิ่นหอมมากฉันก็อยากเก็บไว้ในบ้านด้วย ไม่รอคำตอบเจียนอีหลิงปู่เจียนก็พูดกับเจียนอีหลิงก่อนหลานรักกล้วยไหมนี้หลานปลูกให้ปู่โดยเฉพาะและมันก็ต้องเป็นของปู่คนเดียวใช่ไหม ท่านผู้เฒ่าจ่ายและปู่เจียนมองเจียนอีหลิงทั้งคู่ เจียนอีหลิงเลือกอะไรไม่ถูก จ่ายหวินเชิงรีบเข้ามาช่วยเจียนอีหลิงออกจากวงล้อมปู่กล้วยไหมต้องปลูกอย่างพิถีพิถันเพื่อความอยู่รอดถ้าปู่ไม่เข้าใจการเลี้ยงกล้วยไหมก็ลืมมันไปเถอะเอาอย่างนี้แล้วกัน คราวที่ผมทำผ้าพันคอหายอีหลิงเลยทำให้ใหม่เดี๋ยวจะเอาให้ปู่แทน จริงเหรอเจ้าเด็กนี่แกทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ ของจากหลานสะใภ้จะแจกให้คนอื่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ต้องได้รับความยินยอมจากหลานสะใภ้เสียก่อน ก็เรื่องธรรมดาใจหวินเชิงเอามือปิดปากไว้ข้างหนึ่งคำตอบของเขาแฝงความรู้สึกผิดเล็กน้อย อันที่จริงผ้าพันคอนั้นเดิมทีเจียนอีหลิงถักให้ท่านผู้เฒ่าใจอยู่แล้ว เพียงแต่ตอนแรกเจียนอีหลิงตั้งใจรอจนกว่าอากาศจะเย็นลงก่อนที่จะมอบผ้าพันคือให้ท่านผู้เฒ่าจ่าย ตอนนี้ถึงจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงแต่อากาศก็ยังร้อนมาก ให้ปู่จ๋ายเจียนอีหลิงให้คำตอบยืนยัน ท่านผู้เฒ่าจ๋ายรู้สึกชื่นใจขึ้นมาทันทีมีผ้าพันคอที่หลานสะใภ้ถักให้แล้วจะอยากได้กล้วยไหมไปทำอะไร กลิ่นหอมของกล้วยไหมจะไปมีกลิ่นหอมเหมือนผ้าพันคอที่หลานสะใภ้ถักได้ยังไง ปู่เจียนมองท่านผู้เฒ่าจ๋ายอย่างดูแคลนภูมิใจอะไรมันก็แค่ผ้าพันคอไม่ใช่หรือไง ท่านผู้เฒ่าจ๋ายพูดกับเจียนอีหลิงอีกครั้งแต่เด็กดีหลังจากนี้เรียกฉันแบบไม่ต้องมีนามสกุลก็ได้เรียกฉันว่าปู่ก็พอ เธอกับอาเชิงแต่งงานกันแล้วฉันคือปู่จริงๆของเธอ คุณพูดเรื่องไร้สาระอะไรปู่เจียนไม่เห็นด้วยผมยังอยู่ที่นี่ถ้าหลานรักเรียกคุณว่าปู่นั่นหมายถึงผมหรือคุณล่ะ ถ้าอย่างนั้นผมก็จะเป็นปู่ด้วยนี่จริงจังนะ หลักๆเลยก็คือถ้าหลานรักตะโกนเรียกปู่แล้วผมไม่อยู่นั่นก็หมายถึงคุณแต่ตราบใดที่ผมอยู่ที่นี่นั่นก็หมายถึงผม ต้องระบุตัวตนให้ชัดเจน ท่านผู้เฒ่าจ๋ายไม่มีอะไรเพิ่มเติมเอาเถอะคุณแก่แล้วผมฟังคุณชายชราสองคนนี้เหมือนเด็กสองคนจากประเด็นเรื่องตำแหน่งแค่นั้นพวกเขาสามารถโต้เถียงกันได้ครึ่งวัน ตอนที่ 1282 ฉีกหน้าในงานประมูล 1. การพัฒนาชานเมืองฝั่งตะวันตกของเมืองหลวงประชุมประมูลที่ดิน ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์หลายคนมารวมตัวกัน ทุกคนต้องการที่จะประมูลที่ดินผืนนี้ แต่คนส่วนใหญ่รู้อยู่ในใจแล้วว่าโอกาสที่พวกเขาจะได้สัญญาที่ดินนั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลย บริษัทฉินมุ่งหมายที่จะครอบครองที่ดินผืนนี้ความน่าจะเป็นของป้ายบริษัทอื่นๆจึงไม่สูงมากนัก สถานที่ประมูลมิสเตอร์ฉินชวนมาตามด้วยแฟนของเขาซึ่งก็คือโม่ชือวิน หน้าตาของหนุ่มสาวที่มีความสามารถนั้นดูสะดุดตามาก หลายคนเข้ามาทักทายพวกเขาและประจบสอพลอคนสองคนอย่างกระตือรือร้น ฉินชวนมีสีหน้าเรียบเฉยโม่ชือวินน่ารู้สึกเขินอายเล็กน้อยแต่เมื่อเผชิญหน้ากับการยกย่องของทุกคนเธอก็พอใจ ในเวลานี้ฝูงชนที่ล้อมรอบฉินชวนและโม่ชือวินก็เปลี่ยนทิศทางหลายคนวิ่งไปอีกทางหนึ่ง เมื่อมองหาใครสักคนและมองข้ามไปก็จะเห็นจายหวินเชิ่งที่สวมชุดสูทสีเข้มพร้อมกับแววตาที่ลึกล้ำท่าทางมีชีวิตชีวารูปร่างสูงสมส่วนไหล่กว้างและเอวแคบ เจียนอีหลิงที่คล้องแขนอยู่ข้างเขานั้นงดงามและน่าหลงไหลเธอแต่งตัวเรียบง่ายแต่ก็ดึงความงามที่บริสุทธิ์ไร้เดียงสาของตัวเองออกมา ทำไมจ่ายหวินเชิ่งถึงมาที่นี่ ตระกูลจ่ายล้มละลายแล้วไม่ใช่เหรอ แม้แต่บ้านของตัวเองก็ยังถูกขายทิ้ง แล้วเขามาประมูลที่ดินทำไม ทุกคนต่างสงสัยเกี่ยวกับการปรากฏตัวของจายหวินเชิง แต่เพราะมีเจียนอีหลิงอยู่ด้วยจึงไม่มีใครกล้าหัวเราะเยาะจายหวินเชิงโดยตรง ทุกคนรู้ว่าตระกูลจายล้มละลายแต่เจียนอีหลิงมีทรัพย์สินจำนวนมาก บางทีเธออาจจะลงนามที่ดินมีแผนจะเปิดสาขาอื่นหรืออะไรทำนองนั้น นั่นก็เป็นไปได้ทั้งหมด จายหวินเชิงและฉินชวนสบตากันเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากันทุกคนก็รู้สึกได้ถึงบรรยากาศแปลกๆเล็กน้อย วันนี้นายท่านเชิงมาประมูลด้วยเหรอฉินชวนเอ่ยปากถามจายหวินเชิง ไม่อย่างนั้นผมจะมาทำอะไรที่นี่เล่นสนุกเหรอจายหวินเชิงเหยียดยิ้มดูชั่วร้ายและมีเสน่ห์ คุณไปเอาทุนประมูลมาจากไหนฉินชวนมีรอยยิ้มบนใบหน้าเขาและดูเหมือนจะเยาะเย้ยพฤติกรรมที่ไม่ประเมินของตัวของจายหวินเชิง มีคนข้างๆเขาตอบว่าพึ่งพาภรรยา มีไม่กี่คนที่เอามือปิดปากไว้เพราะไม่อยากหัวเราะออกมาเสียงดัง ทุกคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้ยังพอมีภูมิหลังทางตระกูลอยู่บ้าง ไม่อย่างนั้นจะไม่สามารถเข้าร่วมประมูลได้ เห็นใจหวินเชิงที่เคยทำให้พวกเขากลัวในอดีตแต่ตอนนี้กลับต้องพึ่งพาภรรยาเพื่อสนับสนุนตัวเองได้เท่านั้นพวกเขาก็อยากจะหัวเราะจริงๆรอยยิ้มบนใบหน้าของใจหวินเชิงยังคงไม่ลดลงมิสเตอร์ฉินอิจฉาผมมีภรรยาที่สามารถพึ่งพาได้แต่คุณมีแฟนเพียงคนเดียวที่คอยรั้งตัวคุณไว้และมีแต่จะทำให้คุณดูแย่ โม่ชีวินที่ถูกเยาะเย้ยจับมือของฉินชวนแน่น ไม่ใช่ว่าเธอไม่รู้เรื่องของตัวเองหลายคนสาปแช่งและดูถูกเธอลับหลัง แต่เพราะความสัมพันธ์ของเธอกับฉินชวนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครจะพูดกับเธอต่อหน้า ในเวลานี้ฉินชวนที่ควรปกป้องโม่ชีวินแต่กลับมองไปที่เจียนอีหลิงและถามเธอว่าเขาคุ้มค่าไหม ในความทรงจำชาติที่แล้วของฉินชวนจายหวินเชิงไม่ใช่คนดี เขาถักถางไม่สุภาพไม่จริงจังกับชีวิตของตัวเองเป็นคนวิปริตและโอ้อวด สุดท้ายก็ตายเพราะตัวเอง โม่ชีวินกังวลมากขึ้น เธอหวังว่าจายหวินเชิงและเจียนอีหลิงจะจากไปให้เร็วที่สุดและไม่ต้องมาปรากฏตัวต่อหน้าฉินชวนอีก เจียนอีหลิงบอกว่าเธอไม่ชอบฉินชวนแล้วทำไมเธอถึงปรากฏต่อหน้าเขาบ่อยๆ เจียนอีหลิงไม่รู้ว่าทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวต่อหน้าฉินชวนโม่ซือวินจะประหม่าและกลัวมาก คุ้มค่าคำตอบของเจียนอีหลิงคือใช่โดยไม่ลังเล ใจหวินเชิงพาเจียนอีหลิงขึ้นไปที่นั่งของพวกเขา ตอนที่ 1283 ฉีกหน้าในงานประมูล 2. บางคนพึมพำเสียงเบาว่าจะภูมิใจอะไรได้หล่ะก็ติดใจหลงคนหน้าขาวนิดหน่อย ใช่ดูท่าทางที่เขาภูมิใจสิถ้าไม่ได้แต่งงานกับเจียนอีหลิงก่อนล้มละลายตอนนี้เขาจะทำอะไรได้อีก ยังจะมาประมูลที่ดินที่นี่อีกที่ดินในเขตชานเมืองตะวันตกนี้ราคาเท่าไหร่เขาไม่รู้หรือไงเขามีคุณสมบัติอะไรที่จะประมูลราคาที่ดินหลายหมื่นล้าน คุณคิดว่าเจียนอีหลิงจะเอาเงินหลายหมื่นล้านออกมาเพื่อเขาจริงไหม ถ้าใช่ก็คงจะโง่ หลายคนลดเสียงลงพูดคุยกันเงียบๆไม่กล้าให้จ่ายหวินเชิงและเจียนอีหลิงได้ยินการสนทนาของพวกเขา ฉินชวนและโม่ชีวินที่ใกล้ชิดกับคนเหล่านี้จึงได้ยินสิ่งที่พวกเขาคุยกัน โม่ชีวินรู้สึกสบายใจขึ้นมาก เธอจะไม่โง่ทำเรื่องมากมายอีกต่อไปสิ่งที่เธอไม่สามารถก้าวข้ามได้ก็คือเจียนอีหลิงที่คอยรั้งเอาไว้ แต่เมื่อได้ยินคนอื่นดูถูกเจียนอีหลิงเธอก็รู้สึกผ่อนคลายโดยไม่รู้ตัว อย่างน้อยก็ไม่ได้ทำให้เธอขายหน้าคนเดียว โม่ชีวินเงยหน้ามองฉินชวนอีกครั้งแต่ก็เห็นว่าฉินชวนยังมองไปที่เจียนอีหลิง ทันใดนั้นหัวใจก็เจ็บปวดขึ้นมาอีกหลายส่วน และความเจ็บปวดนี้เธอสามารถเก็บไว้ในหัวใจได้เท่านั้น ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหนเธอจะต้องอดทนเธอไม่สามารถทำผิดพลาดอีกตราบใดที่เธอไม่ทำผิดพลาดเธอสามารถอยู่เคียงข้างเขาตราบเท่าที่เธอสามารถอยู่เคียงข้างเขา เธอยินดีที่จะยอมรับการดูถูกทุกอย่าง เมืองหลวงมีที่ดินเป็นเหมือนทองเป็นจำนวนมากใจกลางเมืองไม่มีสถานที่ที่จะพัฒนาได้ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาที่ดินโดยรอบก็ขายได้ราคาสูงเช่นกัน ที่ดินที่จะประมูลในครั้งนี้ตกเป็นเป้าหมายของบริษัทมากมายตั้งแต่เริ่มต้น มีแค่โครงการมูลค่าหลายหมื่นล้านไม่กี่โครงการที่สามารถรับไปได้จริงๆราคาประมูลเริ่มต้นคือ 5,000 ล้านไม่ถึง 10 นาทีหลังจากที่เริ่มประมูลราคาก็เพิ่มมามากกว่า 10,000 ล้าน ในเวลานี้หลายสมาคมหลายแห่งต้องเลือกที่จะยอมแพ้ จนถึงขณะนี้จายหวินเชิงและเจียนอีหลิงก็ยังไม่เสนอราคา ไม่รู้ว่าสองคนนี้ไม่รีบร้อนจริงๆหรือเพราะไม่กล้าเรียกราคานี้ เจียนอีหลิงพิงไหล่ของจายหวินเชิงและหลีตาลงเล็กน้อยทำตัวเหมือนลูกแมว เมื่อคืนเธอเหนื่อยนิดหน่อยทำให้ขาดพลังงานในตอนกลางวันนอกจากนี้เธอไม่สนใจเนื้อหาการเสนอราคาจึงรู้สึกง่วงนอนเล็กน้อย จายหวินเชิงรู้สึกละอายใจและให้เธอพิงตัวเขาเพื่อพักผ่อน จากการฟัดเหวี่ยงเมื่อคืนนี้เธอคงเหนื่อยจริงๆเขาต้องการที่จะยับยั้งชั่งใจเช่นกันแต่บางครั้งการควบคุมตนเองจะออฟไลน์ก็จะออฟไลน์ไปเลย เมื่อราคาถึง 18,000 ล้านจายหวินเชิงก็พูดขึ้น 18,000 ล้าน การเสนอราคาของจายหวินเชิงทำให้หลายคนมองเขาด้วยสายตาแปลกๆเขาพูดเสนอราคาจริงๆเหรอ จายหวินเชิงมีเงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แม้แต่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลั่วไห่เซินก็ยังไม่น่าจะใช้เงินจำนวนมากในครั้งเดียวใช่ไหม แม้ว่าสองคนนี้จะมีเงินมากมายขนาดนั้นแล้วบริษัทหลังจากลงนามที่ดินนี้แล้วจะเก็บไว้ดูเฉยๆก็คงไม่ได้ใช่ไหม เพื่อพัฒนาและเริ่มก่อสร้างใจหวินเชิงมีของพวกนั้นพร้อมใช้แล้วหรือยัง 19,000 ล้าน ผู้ช่วยของฉินชวนตามใจหวินเชิงไปประมูลในนามของฉินชวนทันที 20,000 ล้านใจหวินเชิงยิ้มไม่เร่งรีบ จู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 ดูเหมือนว่าจะจริงจัง พวกเขาถอนหายใจอย่างไร้อารมณ์เจียนอีหลิงรวยจริงๆ คนที่สามารถก่อตั้งลั่วไห่เซินได้มีเงินมากมายจริงๆ 20,800 ล้าน ผู้ช่วยยังคงขึ้นราคาต่อในนามของฉินชวน 21,000 ล้าน ใจหวินเชิงมีสีหน้าผ่อนคลายและเพิ่มราคาอย่างต่อเนื่องราวกับว่าจะต่อสู้กับฉินชวนจนจบ ตอนที่ 1284 ฉีกหน้าในงานประมูล 3 25,000 ล้าน ผู้ช่วยของฉินชวนเพิ่มเลข 205 ลงในป้ายประมูลของฉินชวนทันที คนอื่นส่ายหน้าลังเลแต่ก็ต้องยอมแพ้และติดตามต่อไม่ได้ 26,000 ล้าน ใจหวินเชิงติดตามไปใกล้ๆขึ้นราคาต่อไปอย่างไม่ลังเล ในเวลานี้ตัวแทนของสมาคมอื่นๆได้หยุดธงของพวกเขาแล้ว เมื่อถึงราคานี้แล้วมันก็เกินงบประมาณของพวกเขา พวกเขาหยุดดูการแข่งขันระหว่างฉินชวนและใจหวินเชิง ชายสองคนนี้เคยถูกจัดให้เป็นสองมหาเศรษฐีและตระกูลใหญ่ในเป่ยจิงขณะนี้พวกเขากำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด เสียงตะโกนของใจหวินเชิงและฉินชวนไม่สามารถปลุกเจียนอีหลิงได้แต่ยังทำให้เจียนอีหลิงหลับสนิทยิ่งขึ้น มีผลเหมือนกับการฟังครูในชั้นเรียน ตราบใดที่ไม่ใช่เรื่องของเธอนั่นก็จะไม่ขัดขวางการง่วงและการงีบหลับ สุดท้ายใจหวินเชิงขึ้นราคาเป็น 30,800 ล้าน ผู้ช่วยของฉินชวนบอกเขาว่าบริษัทไม่มีเงินทุนหมุนเวียนมากนักหากยังถูกบังคับให้เสนอราคาประมูลจะทำให้โครงการของบริษัทหยุดชะงักกับปัญหาห่วงโซ่เงินทุน หลังจากที่ฉินชวนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็เสนอราคาเพิ่มอีกครั้ง 31,000 ล้าน คราวนี้เป็นราคาที่เขาเสนอด้วยตัวเอง 31,600 ล้าน ใจหวินเชิงเสนอราคาตามโดยไม่ลังเล นี่มันบ้าชัดๆ ใจหวินเชิงคิดว่านี่ไม่ใช่เงินหรือไง สำคัญคือนี่ไม่ใช่เงินของเขาเอง เงินของภรรยาจะฟุ่มเฟือยขนาดนี้เลยเหรอ สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่เจียนอีหลิงแต่เจียนอีหลิงหลับอยู่บนไหล่ของใจหวินเชิง เธอรู้ไหมว่าเธอจะสูญเสียมากกว่า 30,000 ล้าน ยังจะนอนได้อีกนะใจของคนคนนี้ทำด้วยอะไรเนี่ย จิตวิทยาของการเป็นหมอนั้นแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยเหรอ ผู้ช่วยของฉินชวนและทีมการเงินคำนวณซ้ำแล้วซ้ำอีกก็รู้สึกว่ามันไร้ความหมายสำหรับบริษัทหากจะแข่งขันต่อไปทำให้ฉินชวนยอมแพ้อย่างมีเหตุมีผล หลังจากที่ฉินชวนไต่ตรองแล้วเขาก็หยุดการเสนอราคาต่อ ในที่สุดค้อนก็ตกลงที่ราคา 31,600 ล้านซึ่งถูกประมูลโดยจ่ายหวินเชิง ทุกคนเดินไปยังที่นั่งจ่ายหวินเชิงเจียนอีหลิงและยิ้มให้กับทั้งสองยินดีด้วย นายท่านเชิงมีความสามารถมากจริงๆฟื้นคืนชีพด้วยเลือดเต็มหลอดในเวลาไม่นาน อะไรนะคนอื่นมักจะบอกว่าผู้หญิงคนนี้ควรแต่งงานได้ดีแต่คำพูดนี้ในทางตรงกันข้ามก็ใช้ได้จริงผมอิจฉานายท่านเชิงจริงๆที่มีความช่วยเหลือภายในที่ดีแบบนี้ เสียงของพวกเขาปลุกเจียนอีหลิงเจียนอีหลิงลืมตาอย่างงัวเงียและขยี้ตาตามสัญชาตญาณ จ่ายหวินเชิงดูแลเธอถ้ายังง่วงนอนอยู่ก็นอนอีกหน่อยเถอะ ถ้ายังนอนอีกหน่อยฉันกลัวว่าแม้แต่ครอบครัวของเธอก็คงถูกควักกระเป๋าหมดไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดถากถาง จบแล้วเหรอเจียนอี้หลิงถาม ตอนนี้เธอง่วงมากไม่รู้ว่าทำไมถึงหลับไป อื้อจ่ายหวินเชิงส่งแก้วน้ำให้เจียนอีหลิงปล่อยให้เธอต่อยต่อยดื่มน้ำ ผู้อำนวยการเจียนสามีของคุณเพิ่งใช้เงินคุณไป 31,600 พันล้านเพื่อซื้อที่ดินผืนนี้ มีคนกลัวว่าเจียนอีหลิงจะไม่รู้ว่าจ่ายหวินเชิงเพิ่งใช้เงินไปเท่าไหร่แทบจะรอไม่ไหวที่จะบอกเรื่องนี้กับเจียนอีหลิงที่เพิ่งตื่นนอน ไม่ใช่เงินฉันเจียนอีหลิงกล่าวว่าเงินที่เขาหามาได้ทรัพย์สินก่อนสมรส แม้ว่าจ่ายหวินเชิงจะไม่สนว่าเงินของตัวเองทั้งหมดเป็นของเจียนอีหลิง แต่ตามหลักกฎหมายเงินยังคงเป็นทรัพย์สินก่อนสมรสของจ่ายหวินเชิง ไม่ใช่เงินของเจียนอีหลิง ทรัพย์สินก่อนสมรส ทุกคนคิดว่าสิ่งที่เจียนอีหลิงพูดเป็นเรื่องเหลวไหล ตระกูลจ่ายล้มละลายแม้แต่บ้านยังต้องขายจ่ายหวินเชิงจะไปมีสินสมรสได้ยังไง ตอนที่ 1285 ฉีกหน้าในงานประมูล 4. ไม่ทราบว่านายท่านเชิงตั้งใจจะทำอะไรกับที่ดินผืนนี้ มีคนซักถามโดยไม่ดูถูก ธุรกิจตระกูลจ่ายได้ปิดตัวลงจ่ายหวินเชิงที่เป็นผู้นำหลักในจะทำอะไรได้บ้างหลังจากได้ที่ดินกลับมา จ่ายหวินเชิงยิ้มที่มุมปากสำหรับโครงการใหญ่ขนาดนี้ไม่มีใครคิดว่านายท่านจะแอบอ้างใช้ในนามส่วนตัวเหรอ คำพูดของจ่ายหวินเชิงแปลกมากทุกคนขมวดคิ้วโดยไม่ตั้งใจ เอาละครับนายท่านเชิงตั้งใจจะสร้างอาณาจักรธุรกิจของตัวเองขึ้นมาใหม่ใช่ไหม เมื่อก่อนผู้คนเรียกจ่ายหวินเชิงว่านายท่านเชิงนั่นคือการเคารพและกลัวตัวตนของเขารวมทั้งกลัวอำนาจของตระกูลที่อยู่เบื้องหลังเขา ตอนนี้การเรียกเขาว่านายท่านเชิงค่อนข้างจะแดกดันอยู่บาง จ่ายหวินเชิงมองไปที่คนพวกนั้นแล้วยิ้มบางๆไม่มีความลำบากใจอย่างที่ทุกคนคาดหวัง ไม่รู้ว่าใบหน้าของจ่ายหวินเชิงทำมาจากอะไรถึงหนาได้ขนาดนี้ แล้วจะไม่สายเกินไปที่นายท่านเชิงจะเริ่มทำเหรอถ้านี่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยโครงการใหญ่ขนาดนี้ล้มเหลวคุณจะสูญเสียทุกอย่างโดยเปล่าประโยชน์ คุณกำลังพูดเรื่องอะไร นายท่านเชิ่งเคยเป็นผู้นำตระกูลจ่ายโครงการใหญ่ๆแบบไหนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนว่าจะไม่ผิดพลาดแน่นอนหรือไม่จริง ถึงตอนนั้นบางทีพวกเราอาจจะต้องพึ่งพานายท่านเชิ่งเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์กัน นายท่านเชิ่งถ้าโครงการไม่แน่นอนแล้วต้องเปลี่ยนมืออย่าลืมติดต่อเราผมยังยินดีที่จะรับมัน แต่ถ้าเป็นราคาในวันนี้สูงมาก โดยพื้นฐานแล้วมันไม่มีผลกำไรอะไร นั่นจึงเป็นเหตุผลที่มิสเตอร์ฉินและผู้นำคนอื่นๆยอมแพ้ ไม่รู้ว่าเพราะว่าประมูลไม่ผ่านเมื่อกี้ทำให้หลายคนอารมณ์เสีย ตอนนี้ต่อหน้าเจียนอีหลิงเขาแอบเสียดสีใจหวินเชิ่งที่กำลังจะมา ใช่ไหมมิสเตอร์ฉิน คนเหล่านี้กำลังมองหาคนนำจึงเน้นถามฉินชวนเป็นพิเศษ ทุกคนรู้ว่าการที่ตระกูลจ่ายล้มละลายฉินชวนเองก็มีส่วนร่วมอยู่มาก เมื่อดึงฉินชวนเข้ามาเกี่ยวข้องเจตนาที่จะก่อเรื่องจึงชัดเจน ฉินชวนมองจ่ายหวินเชิ่งและเจียนอีหลิงด้วยสีหน้าซับซ้อน สายตาที่จับจ้องไปยังเจียนอีหลิงดูเหมือนจะเห็นความเจ็บปวดและความเสียใจบางอย่างจากดวงตาดวงนั้น ถ้าคุณอยากกลับมา โครงการนี้ไม่ใช่ทางเลือกที่ดี ฉินชวนแสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่เป็นห่วงแต่ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ จายหวินเชิ่งตอบอย่างเฉยเมย ฉินชวนใส่ข้อกล่าวหา คุณไม่ควรใช้ความพยายามของอีหลิงกับตัวเอง ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรเขาเป็นคนติดต่อกับกองกำลังต่างๆเพื่อทำลายตระกูลจ่ายและตอนนี้เขากลับรู้สึกเสียใจต่อเจียนอีหลิง เหมือนบุคลิกที่แตกแยก ผมและภรรยาไม่รบกวนมิสเตอร์ฉิน จายหวินเชิ่งไม่แยแส คนอื่นๆจงใจพูดกับฉินชวนมิสเตอร์ฉินพูดได้ดีแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถวางแผนกลยุทธ์และนำธุรกิจตระกูลให้รุ่งเรืองได้ ใช่มิสเตอร์ฉินคุณบอกเรื่องพวกนี้กับมิสเตอร์จ๋ายแต่เขาคงไม่เข้าใจ วันนี้มิสเตอร์จ๋ายได้ที่ดินผืนนี้มาอย่างยากเย็นเป็นเรื่องที่ต้องฉลองหลังจากที่บริษัทใหม่เปิดขึ้นก็อย่าลืมเชิญผมไปงานเปิดตัวด้วยล่ะ แม้ว่าคุณจะสูญเสียเงินเล็กน้อยแต่มิสเตอร์จ๋ายยังคงมีวิสัยทัศน์ที่ดีที่ดินผืนนี้มีค่าที่สุดในเป่ยจิงมาหลายปี พวกเขาช่วยจ่ายหวินเชิ่งพูดอย่างชัดเจนและแอบเยาะเย้ยอย่างลับๆว่าทุกคนเข้าใจ ตามที่พวกเขาพูดจ่ายหวินเชิ่งและเจียนอีหลิงน่าจะขอบคุณฉินชวน ในเวลานี้ผู้รับผิดชอบการประมูลได้เชิญจ่ายหวินเชิ่งไปที่สำนักงานของพวกเขาเพื่อดำเนินการขั้นตอนการติดตามผล ประธานจ่ายจากบริษัทติ่งเวินโปรดตามผมไปที่สำนักงานด้านหลังด้วย สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้